สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ น่าเป็นห่วง โรสแมรี่ แบกภาระไม่ไหว จำใจแยกทางกับลูก ลั่นถ้ามันสุด ให้เร่ร่อนขอทานก็ยอม แมรี่ อดีตนักร้องยุค เก้าสิบ โพสต์น่าเป็นห่วงชีวิตลำบากขั้นสุด ไม่สามารถดูแลลูกชายได้อีกต่อไป ลั่นยอมแพ้ต่อโชคชะตาแล้ว ทำเอาแฟนๆ และเพื่อนพ้องของโรสแมรี่ คาฮันดิง อดีตนักร้องดังยุค เก้าสิบ ตกใจ และพากันเข้าไปให้กำลังใจเป็นห่วง หลังเจ้าตัวโพสต์ข้อความเกี่ยวกับชีวิตตอนนี้ลำบากถึงขั้นสุด ไม่สามารถดูแลลูกน้องพีเจ ลูกชายที่ตัวเองรักมากได้อีกต่อไป โดยใน เฟซบุ๊ก ของโรสแมรี่ มีการโพสต์ข้อความหลายข้อความที่ทำเอาหลายๆคน เริ่มเป็นห่วง เริ่มจาก โรสคงไม่สามารถดูแลพีเจได้ต่อไป สตอรี่แม่ลูกของเราคงจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รักและเอ็นดูพวกเรามาเสมอ สิ้นเดือนแล้ว เรากำลังจะไม่มีที่อยู่ รถก็อาจจะโดนยึด แต่ข้าวจะหากินก็ยังยาก มีลูกคนหนึ่งค่าใช้จ่ายมันสูง รถแบกภาระคนเดียว วันนี้รถรู้แล้วว่ามันเกินตัว หมดบุญกันเท่านี้ จบเรื่องนี้ ขอไปอยู่ไกลๆ และจบโซเชียล ลาออกจากวงการบันเทิง ที่ไม่มีใครไม่มี connection เสียเรื่องงาน ทั้งๆที่รถมีมือมีเท้า ทำได้ทุกอย่าง ถึงไม่ได้ตอนนี้ก็คงไม่ต่างจากตายทั้งเป็น รถยอมแพ้ต่อโชคชะตา ไม่มีค่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าข้าว สมเพชตัวเอง ลาก่อนนะคะทุกคน ด้วยการโพสต์รูปคู่กับลูกชายและข้อความว่า รูปสุดท้ายของเราก่อนจะจากกัน และคงไม่ได้พบกันอีก ทำบุญมาด้วยกันเท่านี้ เก็บกระเป๋าแล้วบอกลากันไปตามทาง แม่ยอมแพ้ แม่ไม่สู้ แม่ตัวคนเดียว ภาระมันมาก จนแม่อยากตายเสียเดี๋ยวนี้ แต่ก็กลัวทรมาน ลาก่อนลูกรัก ขอให้เจอคนดี ถ้าย่าไม่รับ ก็สถานสงเคราะห์ ไม่ก็วัด แม่ขอไปเร่ร่อนกับพี่พี ขอทานก็ได้วะ ถ้ามันสุด ทนไม่ไหวแล้วโว้ย ไม่มีหัวใจอีกแล้ว โพสต์ล่าสุดใน เฟซบุ๊ก ก็คือข้อความที่บอกว่า ตนต้องนำของไปขาย พรุ่งนี้จะเอาโทรศัพท์ มอเตอร์ไซค์ ขายเพื่อมาเคลียร์ค่าบ้านค่าไฟ ใช้โนเกีย พีเจขอยุติบทบาทการแคสงาน และแม่คงไม่ไปส่งแล้ว ขอบคุณพี่ๆทุกคน iPad ที่จำนำขอปล่อยทิ้ง เน็ตขอไม่จ่าย เพราะคงขอลาออกจากโรงเรียนไปอยู่วัด คงจบเท่านี้ พรุ่งนี้ก่อนขายโทรศัพท์ อาจยังพอเล่นได้อยู่ โทรทัศน์ ของอะไรของที่บ้าน ขายทุกอย่าง ตับไตไส้พุง ขายหมด ลูกชายก็ขาย เพราะไม่เอาแล้ว งานนี้แฟนๆ เพื่อนๆใน เฟซบุ๊ก แห่เข้าไปขอให้โรสใจเย็นๆ และส่งกำลังใจให้มากมาย ขอให้เรื่องราวทุกอย่างผ่านไปด้วยดี ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสนุก ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ